การใช้งาน Behringer CMD Controller ให้คุ้มค่ามากที่สุด ก็คือการใช้งานในแต่ละรุ่นนะครับ มารวมกันนะครับ เราสามารถใช้งาน ทุกรุ่นนะครับ ร่วมกับซอฟต์แวร์ DJ Decadence ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการ setup ในการเสียบสาย USB ต่างๆ ก่อนนะครับ ตัวหลักที่เราควรจะมีในการใช้งานทุกรุ่นนะครับ ก็คือ Behringer CMD MM1 นะครับ MM1 นะครับ จะเป็น เหมือนกับ hub ตัวกลางก็คือด้านหลังของ CMD MM1 เนี่ยนะครับ จะมี USB hub นะครับ ก็เพื่อให้เราเอา USB ของแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ มาเสียบลงไว้ที่ตัว MM1 นะครับ แล้วก็จาก MM1 นะครับ จะมีสายอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะนำไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เพียงสายเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้ผู้ใช้งานไม่ต้องกลัวว่าไฟ กระแสไฟที่มาเลี้ยงจาก USB จะไม่พอนะครับ เพราะว่า ตัว MM1 นะครับรองรับ การใช้ไฟจากภายนอกนั่นคือเราจะมีอะแดปเตอร์มาให้ที่จะมีมาให้อยู่ในกล่องนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทุกสายก็เสียบ จากตัว M1 นะครับ แล้วก็มาเสียบลงที่ controller ในแต่ละรุ่นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ไปที่ซอฟต์แวร์ Decadence นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เราสามารถ setup ก่อนนะครับ ก็ไปที่รูปเฟืองมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ลงมาที่ Remote MIDI Control นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็กดเราสามารถกดตั้งแต่ตัวแรกได้เลยนะครับ ให้ตัวซอฟต์แวร์ Decadence สแกน ว่าเรากำลัง setup กับ controller อะไรบ้างนะครับ ทีนี้ตัวซอฟต์แวร์ก็จะแสดงขึ้นมาว่า มี Behringer CMD ได้ทำการเชื่อมต่อไว้ ก็กด โอเคในแต่ละรุ่นไปก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ปิดกล่อง setup นี้ออกไปใช่ไหมครับ แล้วเรามาทดสอบดูนะครับ ในแต่ละรุ่นนี้เราสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องคอยสลับ ฟังก์ชันไปมา เราสามารถใช้งานได้พร้อมๆกันในทีเดียวนะครับ ซึ่งการใช้งานในแต่ละตัวนั้นสามารถรับชมได้ในวิดีโอในแต่ละรุ่นนะครับ ตัวกลางตรงนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์นะฮะ สังเกตว่าก็จะใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้ LC1 ก็จะ control ทางด้านเอฟเฟกนะครับ เป็นเอฟเฟกแบบ Gross Beat นะครับ เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ DC1 นะครับ ควบคุม Sampler นะครับ แล้วก็การโหลดเพลงตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สำคัญนะครับ รุ่น PL1 นะครับ จะ control ทางด้านการ play หยุดเพลง แล้วก็การ scratch เพลง แล้วก็ปรับ speed เพลงนะครับ เราสามารถสลับไป deck ต่างๆ ด้วยการกด deck แต่ละ deck ได้ถึง 4 deck ตรงปุ่มนี้นะครับ และ Controller CMD DV1 ตัวนี้ครับก็จะ control ทางด้าน Loop แล้วก็ Cue Point ต่างๆนะครับผมนี่ผมจะทำการทดสอบในการสาธิตในการ Mix เพลงให้ชมนะครับ การใช้งาน Behringer CMD Controller ให้คุ้มค่ามากที่สุด ก็คือการใช้งานในแต่ละรุ่นนะครับ มารวมกันนะครับ เราสามารถใช้งานทุกรุ่นนะครับ ร่วมกับซอฟต์แวร์ DJ Decadence ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการ setup ในการเสียบสาย USB ต่างๆ ก่อนนะครับ ตัวหลักที่เราควรจะมีในการใช้งานทุกรุ่นนะครับ ก็คือ Behringer CMD MM1 นะครับ MM1 นะครับจะเป็นเหมือนกับ hub ตัวกลางก็คือด้านหลังของ CMD MM1 เนี่ยนะครับ จะมี USB hub นะครับ ก็เพื่อให้เราเอา USB ของแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ มาเสียบลงไว้ที่ตัว MM1 นะครับ แล้วก็จาก MM1 นะครับ จะมีสายอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะนำไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เพียงสายเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้ผู้ใช้งานไม่ต้องกลัวว่าไฟกระแสไฟที่มาเลี้ยงจาก USB จะไม่พอนะครับ เพราะว่าตัว MM1 นะครับรองรับการใช้ไฟจากภายนอกนั่นคือเราจะมีอะแดปเตอร์มาให้ที่จะมีมาให้อยู่ในกล่องนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทุกสายก็เสียบจากตัว M1 นะครับ แล้วก็มาเสียบลงที่ controller ในแต่ละรุ่นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ไปที่ซอฟต์แวร์ Decadence นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เราสามารถ setup ก่อนนะครับ ก็ไปที่รูปเฟืองมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ลงมาที่ Remote MIDI Control นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กดเราสามารถกดตั้งแต่ตัวแรกได้เลยนะครับ ให้ตัวซอฟต์แวร์ Decadence สแกนว่าเรากำลัง setup กับ controller อะไรบ้างนะครับ ทีนี้ตัวซอฟต์แวร์ก็จะแสดงขึ้นมาว่ามี Behringer CMD ได้ทำการเชื่อมต่อไว้ ก็กดโอเคในแต่ละรุ่นไปก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ปิดกล่อง setup นี้ออกไปใช่ไหมครับ แล้วเรามาทดสอบดูนะครับ ในแต่ละรุ่นนี้เราสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องคอยสลับฟังก์ชันไปมา เราสามารถใช้งานได้พร้อมๆกันในทีเดียวนะครับ ซึ่งการใช้งานในแต่ละตัวนั้นสามารถรับชมได้ในวิดีโอในแต่ละรุ่นนะครับ ตัวกลางตรงนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์นะฮะ สังเกตว่าก็จะใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้ LC1 ก็จะ control ทางด้านเอฟเฟกนะครับ เป็นเอฟเฟกแบบ Gross Beat นะครับ เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ DC1 นะครับ ควบคุม Sampler นะครับ แล้วก็การโหลดเพลงตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สำคัญนะครับ รุ่น PL1 นะครับ จะ control ทางด้านการ play หยุดเพลง แล้วก็การ scratch เพลง แล้วก็ปรับ speed เพลงนะครับ เราสามารถสลับไป deck ต่างๆ ด้วยการกด deck แต่ละ deck ได้ถึง 4 deck ตรงปุ่มนี้นะครับ และ Controller CMD DV1 ตัวนี้ครับก็จะ control ทางด้าน Loop แล้วก็ Cue Point ต่างๆนะครับผมนี่ผมจะทำการทดสอบในการ สาธิตในการ Mix เพลงให้ชมนะครับ
The zone that I'm in. Girls dressed like the sun was shining. I never ever know, never stop climbing. I'm clocking all the hearties in good timing. Like my controls running away, my inner being is mad and it's coming to play. Hey, I be the talk of the town, what can I say? You can forget about tomorrow 'cause I'm running today. Be yelled and and hurt and teased. If there's Else that you want to bring, bring There be girls and drinks and hooks and things. We hit the floor and we dancing. All the ladies shaking their asses. Scout for girls like I've been to a casting. They feeling me, I be filling up glasses. Too many jokes, we're laughing. Time passing, illuminate the life at the party. Every bird wanna tweak for the RT. We go mad, 'cause there be girls and drinks and hooks and things. If there's something else that you want to bring, bring.